เก็บเห็ดมาแกงซดน้ำกันค่ะทุกคน มาดูว่าในนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาซดน้ำร้อนๆ มาดูกันค่ะ ว่ามีเห็ดอะไรบ้าง เห็ดโคนค่ะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วทุกคน เริ่มแก่ ตอนที่เขาอ่อนๆที่เราเก็บรอบที่แล้วคือ เราก็ ไปทำงานจ้า พอเรากลับมาวันนี้นะคะ ผ่านไป1อาทิตย์เหลือน้อยมาก <laughs> ทีแรกป้าป้าแม่แม่จะเห็นว่าทีแรกไม่เก็บ ตอนนี้เก็บดอกบานแบบนี้ เก็บ <laughs> นะคะ ตามฤดูกาล เห็ดขอนสนค่ะ สภาพนี้เรียกว่าไม่สวยนะทุกคน เมื่อก่อนน่ะก็ไม่เก็บค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่กินค่ะ ถ้าแบบนี้จะกินแต่แบบเดี๋ยวนะคะให้ดู จะกินแต่ตุ่มๆ ตุ่มๆสวยๆ แบบนี้กิน แต่ว่าปีนี้เก็บไม่ทันจ้า ช่วงที่เขาตูมเรามัวแต่ไปทำงานค่ะ เดี๋ยวเราต้องแยกต้มนะคะ เห็ด ขอนสนต้องต้มอย่างน้อย 15 นาที ก็คือต้มไปเลย 10 นาที เนี่ยนะคะ แยกออกก่อน ต้มไปนานๆเลยค่ะทุกคน มันไม่มีเปื่อยเละนะคะ กรุบกรอบเหมือนเดิม แล้วก็จะให้ทุกคนดูให้หมดก่อนว่าเรามีเห็ดอะไรบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดขอนสนค่ะ เห็ดปวกค่ะ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย คนไทยในต่างแดนต้องชิม แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเห็ดเนี่ยค่ะ เห็ดสีค่ะ สีม่วงเข้มเลยค่ะ เนื้อแน่นมาก แล้วก็ เห็ดผึ้งสายค่ะ ได้มากี่ดอกไม่แน่ใจ เนี่ยนะคะทุกคน ได้มากี่ดอกไม่แน่ใจ ลวกไปแล้วเป็นสีม่วง รอชม แล้วเดี๋ยวเรามาแกงซดน้ำร้อนๆ ใส่ผักหวานด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคน แกงเห็ด แกงเปรอะเห็ดของเราวันนี้นะคะ ใส่ ผักรับปั่น หรือผักแคลปั่นก็ได้ค่ะ ใช้แทนย่านางได้นะคะทุกคน วันนี้เรามีผักหวานใส่ด้วย เดี๋ยวต้มอีกสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรา มากินข้าวเย็นกันค่ะทุกคน วันนี้มีเห็ดผึ้งหวานด้วยนะคะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดดิน เห็ดรวม หลายอย่างเหลืองๆนี่คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ น่าทานไหมคะ ใส่แป้งนัวๆ โอ้ นี่คือเห็ดผึ้งสาย สีม่วงๆนี่นะคะทุกคน เห็ดผึ้งสาย ถ้าเจออีกเดี๋ยวเก็บอีก ชอบมากเลยค่ะ อร่อยอร่อย และที่สำคัญ น้องสีสวย สีเหมือน หอมแดงเลยค่ะ มีกี่ดอกวันนี้ เมื่อวานเก็บได้3ดอกนะคะ นี่ เห็ดผึ้งสายค่ะทุกคน อร่อยกรุบๆ ลื่นๆกรุบๆค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราตักกินเราจะใส่ปลาร้าทีหลังนะคะทุกคน อยู่กับฝรั่งต้องประยุกต์ค่ะ ใส่ปลาร้าตอนนี้คือกลิ่นไปถึงเพื่อนบ้านด้วยแน่นอน โอ้ยผักหวาน สภาพผักหวาน ผักหวานป่ามาจากเมืองไทยนะคะ ที่ร้านอาหารไทยร้านเอเชีย ใน เมืองหลวงนอร์เวย์เนี่ยมีขายทุกอย่างค่ะทุกคน ขอแค่มีเวลาแวะไปกิน เอ๊ะ แวะไปซื้อเท่านั้นเอง น้ำข้นๆ น่าทานไหมจ๊ะ ให้คะแนนหน้าตาเท่าไหร่คะ ส่วนรสชาติคือ ต้องมาชิมเองนะ มาจ้าทุกคนมาชิมกันค่ะ ใส่ปลาร้าไปแล้วนะคะ กลิ่น อยากสดมาก เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดขอนสนค่ะ เห็ดปลวกค่ะ หน้าตาเหมือนเห็ดปลวก เหมือนเห็ดฟาง เห็ดขอนสนกรุบๆอร่อย เห็ดผึ้งหวาน ดอกเล็กๆจิ๋วๆ แซ่บมากแม่ มาชิมกัน เมื่อกี้ชิมให้ชมทีละอย่างแล้วนะ แล้วก็ข้าวตัก หล่นมาราดค่ะ กินกับข้าวอร่อยมาก หวานหวานหอมหอม ผักหวาน แซ่บเพลินมาก